สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนี แน่นอน วันนี้ก็เป็นศึกดวลดาบของเหล่าตัวเปิด ระหว่างนักดาบหน้าใหม่อย่างแฟลชประกายแสง UR และซามูไรในตำนานอะตอมิก UR ผู้ชนะจะได้ดาบในตำนานที่เอาไว้ใช้ย่อยกชิดจ้วงแทงทุยวันนี้เราจะดวลทั้งหมดสองแบบทั้งแบบหนึ่งต่อหนึ่งและแบบทีมใครเก่งกว่ากันคลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายแถมโปรโมชั่นลดราคามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค one punch man เราก็มีนะนี่ไงโคตรถูกบอกเลยแถมใส่คูปอง Mor Ming ได้ส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ยเข้าไวจัดอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยแน่นอนวันนี้เราอยู่เกม One Punch Man The Strongest เนี่ยแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้เราจะเอานักดาบทั้งสองเนี่ยมาดวลกันระหว่างแฟลชประกายแสง UR นะครับตัวละครที่มีบวกขยี้แล้วก็มี buff speed ตัวเองเนี่ยแล้วก็ยังมีหลบหลีกเนี่ยกับตัวที่สองเนี่ยนั่นคือซามูไรในตำนานอย่างอะตอมิก UR เนี่ยตัวนี้ก็มีบวกขยี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ลด damage ที่ไม่ใช่ critical เนี่ยแล้วก็มีลดพลังโจมตีเนี่ยเออมาดูกันว่าใครเก่งกว่ากันและใครจะได้ดาบในตำนานไปครอบครองเนี่ยแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยเนี่ยตอนนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ที่เรียบร้อยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆเนี่ยแล้วก็ใครอยากเป็นตัว bug หรือว่าเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างอย่าลืมใส่คูปอง Mor Ming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก็ผมจะไปดวลกับลุงเนี่ยเซิร์ฟสิบสองเนี่ยส่วนผมใส่เป็นอะตอมิกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งกันก่อนเนี่ยมาดูกันว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยใครจะได้เปรียบแล้วใครจะเสียเปรียบเนี่ยก็กดมาที่หน้าอันดับเนี่ยแบบหนึ่งต่อหนึ่งกดไปที่ทีมพิธาแล้วก็หวดอ่ะฝั่งของลุงจะเป็นฝ่ายประกายแสงเนี่ยส่วนฝั่งของผมก็จะเป็นอะตอมิกดวลเข้าไปเลยเนี่ยมา ปิงตอนนี้ก็รอหลอดเต็มเรียบร้อยหลอดเต็มเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาที่เราจะมาหวดกันเนี่ยแต่ข้อได้เปรียบนะแฟลชประกายแสงได้เปิดก่อนเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันเนี่ยว่าจริงหรือเปล่าจริงด้วยเนี่ยแฟลชประกายแสงมาก่อนเลยนะโบะหูยสามร้อยหนึ่งล้านอะตอมกูแทบตายอะตอมโดนทีเดียวเนี่ยไล่ ulti ไม่ได้เลยเนี่ยเห็นปะอะตอมโดนทีคือไล่ ulti ไม่ได้นะเห็นปะไล่โจมตีล้มเหลวเนี่ยแต่ว่าอะตอมก็ฟาดสวนกลับไปเนี่ยอีกสี่ ร้อยห้าสิบแปด ล้านเนี่ยครับฝั่งเขาก็จุกอยู่เหมือนกันเนี่ยแฟดก็ไล่มาอีกหนึ่งทีนะปุ๊บเข้ามาเนี่ยสี่ damage เนี่ยแล้วก็ตอมก็ติดโล่นะแฟดก็ไล่อีกแล้วนะปุ๊บปับปุ๊บปับเข้ามาอีกสี่ damage เนี่ยตอนนี้ตอมผมติดโล่นะเอาดาบปากพื้นกันเลยทีเดียวเนี่ยเป็นศึกดวลเดือดเนี่ยโจมตีล้มเหลวฟันไปธรรมดาไปหนึ่งทีนะครับยี่สิบสี่ล้านนะแฟดก็ไล่ ulti นะโหแฟดคือได้เปรียบจัดๆเลยนะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยฝั่งแฟดก็ติดโล่เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ได้เวลาไล่ ulti หนึ่งทีนะโบเข้ามานะอีกสิบห้าล้านเนี่ยอะตอมผมเกือบตายนะแต่โจมตีล้มเหลวเนี่ยแล้วก็มีหลบด้วยแล้วก็แต่คือแบบอะตอมของเราเนี่ยเหมือนโดนเหมือนโดนใบแบบไล่ ulti สวนกลับไปไม่ได้นะครับได้แค่ธรรมดานะคือฟันธรรมดาเนี่ยกับโจมตีปกติด้วยเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อย <laughs> มึงเอาดาบในตำนานไปเลยเวน <laughs> มึงเอาดาบในตำนานไปเลยเวนแฟลชประกายแสงนี่ขนาดยังไม่มีอาวุธสามดาวเนี่ยครับยังโหดขนาดนี้นะเผื่อใครสงสัยเนี่ยถ้าเอาอะตอมไปเดี่ยวกับแฟลชเนี่ยครับอย่างที่คุณได้รับชมเลยเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของแบบทีมกันบ้างเนี่ยว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนไป
A few moments later.
มาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาลุยแบบทีมกันบ้างนะครับทีมที่ผมจะเอาไปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นซุยริว UR โอเวอร์ซ UR บอรอส UR คิง UR แล้วก็เป็นแฟลชประกายแสง UR กับอะตอมิก UR นะไป test กับลุงเหมือนเดิมเนี่ยพลังของผมอยู่ที่สองร้อยสามสิบสองล้านนะไปหัวกับลุงสองร้อยห้าสิบแปดล้านนะครับทีมของลุงก็จะเป็นนี่เลยเห็นปะแทงท็อป เอ็น อาร์ บวกนะเมสกาเอ็น อาร์ บวกนะโบลอส UR นะซุยริว UR นะคิง UR ก็แฟลชประกายแสง UR แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเสียเปรียบเนี่ยเพราะว่าทีมของผมเนี่ยตัวแรก ulti มันเยอะเนี่ยพอผมโดนแฟดจากฝั่งลุงเนี่ย skill มาเนี่ยทีมของผมก็คือแบบใบแดกอะ <laughs> ทีมของผมใบแดกนะครับมา ฝั่งผมก็ได้ลุยก่อนเนี่ยฟึบมาแล้วนี่ครับจังหวะนี้ไปเลยปุ๊บแฟดประกายแสงเนี่ยฟึบมานี่ครับโบไปก่อนเลยหนึ่งทีเนี่ยแปดสิบเก้าล้านนะแฟดฝั่งลุงก็มาเหมือนกันนะสวนมานะบุกเข้ามาหกสิบสองล้านเนี่ยผมติดบวกขยี้ไปนะแต่ตอมลูกรักผมเข้าไปฟาดนะครับร้อยสามสิบแปดล้านนะฝั่งลุงติดบวกขยี้ทั้งหมดหกตัวเลยนะเออฝั่งลุงติดบวกขยี้หกตัวนะแฟดประกายแสงฝั่งลุงก็ป่าสวนก็มาอีกหนึ่งทีเนี่ยเก้าสิบห้าล้านนะผมติดบวกขยี้มาสามตัวเนี่ยกลายเป็นสี่แล้วนะเพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์เนี่ยคัดลอกเอฟเฟกต์ส่งเอฟเฟกต์จากตัวหน้าไปที่ตัวหลังนะครับทำให้ผมติดบวกขยี้กลายเป็นสี่ตัวนะครับแล้วคิงฝั่งตรงข้ามนะครับเด้งเรือพาเพื่อนล่างตีมานะครับปุ๊บมาครับได้เวลาครับหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยที่ซุยริวผมนะตอนนี้ซุยริวผมติดโล่เลยนะเออซุยริวผมติดโล่นะครับแล้วก็ได้เวลาแฟดของผมนะไปครับปุ๊บปับปุ๊บปับโบเข้าไปนะครับร้อยสี่ล้านเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาตอมลูกรักของผมเข้าไปไล่ฟาดนะครับบุกเข้าไปร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยแล้วก็โดนสะท้อนมาเนี่ยโดนสะท้อนจากแทงท็อปแปดสิบเอ็ดล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับแสงแฟลชของผมแล้วเข้าไปบุกเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยสองร้อยสามสิบเจ็ดล้านเมลสกาเขาติดโล่เหมือนกันเนี่ยปุ๊บแล้วก็ได้เวลาคิงของผมนะครับเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนลานตีนะครับจังหวะนี้ครับกริ้งโอเคไปเลยปุ๊บดาแห่งแสง ปุ๊บบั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 บหูสามร้อยสามสิบแปดล้านเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาตอนมีหนึ่งทีปุกปักปุกปักปุกปักอีกสามร้อยกว่าล้านโอ้โหรวมๆแล้วดอกนี้เกือบหกร้อยล้านนะครับสองตัวนะครับฝั่งลุงเนี่ยก็ไล่สวนกลับมาเหมือนกันเนี่ยอีกสองร้อยสามสิบสี่ล้านเนี่ยโบก็โดนสะท้อนมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเนี่ยแล้วคิงเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนล่างตีเนี่ยจากฝั่งของลุงนะปุ๊บมาบุกมาไอ้จอยต่อยเนี่ยโหต่อยซุยริวผมนะเออดูดิทะลุโล่เลยนะโดน damage เฉยเลยนะปุ๊บแล้วก็ได้เวลาแฟดของผมนะอีกสองร้อยสิบหกล้านนะโอ้โหโดนสะท้อนมาเจ็ดสิบเจ็ดล้านมาซุยริวฝั่งตรงข้ามนะต่อยมานะโอ้โหเก้าสิบสามล้านนะหน้าแหกเลยนะขนาดผมมีโกสื่อคอยรับ damage นะแฟดก็มาอีกหนึ่งทีนะบุกร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยปุ๊บแล้วผมก็ติดโล่มาสองตัวนะตอนนี้แฟดผมติดโล่นะหมัดไอ้จอยก็เข้ามาไล่ต่อยนะเข้ามาสี่ damage เข้ามาสี่ damage แล้วก็ได้เวลาแสงแฟดของผมนะบุกบักบักเข้าไปบุกโอ้โหร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านถือว่ารุนแรงอยู่แล้วโดนสะท้อนมานะโกแค่สื่อผมเหยียบพื้นไปหนึ่งทีร้อยสี่สิบล้านแล้วหินทุบหัวอีกร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับติดกระดูกแตกนะแล้วก็ได้เวลาคิงนะครับเด้งเลือพาเพื่อนล่างตีครับริงริงริงโอเคไปเลยปุ๊บได้แห่งแสงปุ๊บปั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 บเข้าไปสองร้อยหกสิบล้านนะฝั่งลุงก็แทบยืนไม่อยู่เหมือนกันนะข้อดีของผมคือมีโค้ชสื่อคอยรับ damage นะครับแต่ว่าข้อเสียของผมคือมีตัวไล่ ulti เยอะเนี่ยพอโดนแฟดฝั่งลุงปุ๊บคือใบแดกเลยเนี่ยแล้วโบล้อฉีดขึ้นฟ้าบู สามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านนะฝั่งลุงแฟดติดโล่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ยอมแพ้นะก็ไล่กลับมาอีกหนึ่งทีร้อยห้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยโอ้โหผมติดโล่มาสองตัวเนี่ยปุ๊บแล้วก็ได้เวลาโบล้อฝั่งตรงข้ามโดดขึ้นฟ้าฉีดมาครับ สามร้อยสามสิบหกล้านว่ะไม่มีใครยอมใครผมติดโล่มาสี่ตัวครับโดนไม้จอยต่อยแล้วก็ไม้จอยต่อยหนึ่งทีนะครับ มาแสงแฟดของผมนะไปครับบุกบับห้าตัวนะครับโดนไปร้อยสี่สิบสามล้านนะแฟดฝั่งลุงตายที่เรียบร้อยนะครับซุยริวเหยียบพื้นมาหนึ่งทีแล้วก็ต่อยสวนกลับไปเนี่ยร้อยสี่สิบแปดล้านนะครับแล้วก็โจมตีล้มเหลวเห็นไหมคือใบแดกนะครับอะตอมิกคือไม่มีลูกไฟก็ต้องฟันธรรมดานะครับเพราะว่าไล่ ulti ไม่ได้นะครับเจอแฟดเนี่ยครับแล้วก็แทงท็อปปาสวนมาหกสิบล้านเนี่ยโหเอาเรื่องจัดเนี่ยหมัดไอจอยต่อยมาสี่ damage นะครับแล้วหมัดไอจอยก็ต่อยมาอีกสี่ damage เนี่ยตอนนี้แฟดของผมก็ได้เวลาไล่โจมตีกลับไปครับชุบโบเข้ามาอีกร้อยหกสิบแปดล้านเนี่ยฝั่งลุงเหลือแค่เพียงสี่ตัวนะครับลุ้นว่าทำงานนะครับแต่ว่าไล่ ulti ไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนแฟดนั่นเองนะครับคือตอนเนี้ยเขาใช้เป็นพลังแฝงเจาะแล้วเนี่ยเจาะก็คือรูนแดงเนี่ยแหละเพราะว่ารูนม่วงเขาใส่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแฟดมันจะยกเลิกการไล่ ulti นั่นเองนะขนาดรูนม่วงก็ยังโดนบล็อกนะครับซึ่งมันไม่สามารถไล่ได้นะครับต้องใช้เป็นดาบแดงเท่านั้นเนี่ยฟุบแล้วก็ฟุบแฟดเข้าไปหนึ่งทีนะครับสองร้อยสี่สิบหกล้านแทงท็อปตายนะฝั่งลุงเหลือเพียงสองตัวนะแฟดของผมก็ได้เวลาไล่กลับไปโบยนะครับโอ้ยถือว่ารุนแรงอยู่ครับซุยรูติดโล่นะครับแล้วก็ได้เวลาแฟดอีกหนึ่งทีนะครับพอฝั่งตรงข้ามแฟดตายแล้วนะครับก็เหมือนกับว่า ขาดตัว damage หลักๆนะครับก็คือยืนแทบไม่ไหวไล่ ulti ก็แทบไม่ได้เห็นไหมนี่คือแบบว่า ข้อข้อเสียเปรียบนะถ้าแฟดใครตายก่อนอ่ะดูดิแฟดผมยังไม่ตายไงมันก็ไล่ได้เรื่อยๆนะแต่ฝั่งเขาเนี่ยตัว damage คือแทบทำอะไรไม่ได้นะคือแบบมันโดนใบอ่ะเออมันโดนใบไล่ ulti อ่ะซุยริวก็คือแบบต่อให้จะตายมันก็แทบจะไม่ไล่ต่อยแล้วนะเพราะว่าการไล่ ulti มันล้มเหลวมันโดนใบนะใบแดกนะครับคิงก็เด้งเลือดมานะมาจอยเข้ามาไล่ต่อยบุกบักบุกบักนะครับมา ก็แฟดผมก็ไล่อีกเนี่ยครับปปับปุกเข้าไปหนึ่งทีแล้วหกสิบหกล้านเนี่ยปุ๊บได้เวลาครับอีซุยริวเหยียบพื้นมาโอ้โหแรงจัดเนี่ยร้อยสิบสองล้านนะแต่ว่าผมติดโลโกแค่สื่ออยู่เนี่ยหมายจ่อยเข้ามาไล่ต่อยแล้วหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยนะสิบแปดล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาแฟดของผมเนี่ยฟุบฟับฟุบฟับโบเข้าไปเนี่ยอีกสี่สิบหกล้านเนี่ยฝั่งข้างยืนได้อยู่แล้วก็เหยียบพื้นหนึ่งทีห้าสิบหกล้านเอาหินทุ่มไปหกสิบเอ็ดล้านเนี่ยจังหวะนี้มาปุ๊บได้เวลาโบร้อนผมแล้วโดดขึ้นฟ้าแล้วฉีดมาโอ้โหสองร้อยห้าสิบสองล้านขนาดสองตัวนะซุยริวตายเรียบร้อยนะฝั่งลุงเหลือแค่เพียงคิงเท่านั้นเย้ เรียบร้อยนี่ครับเอาจริงสำหรับผมนะผมจะเอ็นเอียงไปทางแฟดนะเพราะแฟดเนี่ยมันได้เปรียบมากกว่านะอะตอมเนี่ยคือใบแดกนะพอโดนแฟดแบบโหถึงมีลด damage ที่ไม่ติดคีย์เนี่ยครับถึงมีการไล่อันตรงไล่ ulti หรือว่าลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยแต่แฟดเนี่ยมันคือบล็อกไล่ ulti หมดเลยนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยตัวที่ไล่ ulti เนี่ยใบแดกนะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็น rune แดงกันด้วยนะไม่ต้องใส่ rune ม่วงแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนพลังแฝงให้กลายเป็นแผ่นเจาะด้วยเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการ test ให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยระหว่างแฟดกับอะตอมิกเนี่ยแฟดโน้หนึ่งอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับใส่คูปอง Mor Ming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมันเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรง